สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ
ที่มือ
อันนี้น้องภูมิจะมารีวิวปืนฉีดน้ำครับผม
ออกยัง ออกยัง
ชอบเล่นน้ำมากครับผม ก็เลยซื้อปืนฉีดน้ำมาให้เล่นครับ น้องภูมิจะยิงเป็ดแล้วลูก <laughs> ยิงเป็ดยิงเป็ดปิ้วปิ้วปิ้วครับยิงเป็ดเลยยิงเป็ดเลยครับผม ยิงเป็ดเลยปิ้วปิ้วปิ้ว อันนี้ปืนฉีดน้ำกระบอกละ79 บาทครับผม ซื้อมาจากแมคโคร จัดโปรโมชั่นชิ้นที่2ราคาบาทเดียวครับ <laughs> ถ้าซื้ออันเดียว79 บาท ซื้อชิ้นที่2 1 บาท จัดโปรโมชั่นถูกมากครับ ซื้อมาจากแมคโครครับผม
จุ่ม จุ่ม
ซื้อ2ชิ้นคุ้มค่าครับผม เพราะชิ้นที่2บาทเดียว ยิงเป็ดลูกยิงเป็ด ปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงเป็ดพ่อพายิง ของน้องภูมิสีอะไรลูกปืนของน้องภูมิสีเหลืองเหรอ น้องภูมิสีเหลืองของพ่อสีส้มเนาะ ยิงเป็ด ยิงเป็ดยิงเป็ด นั่นเห็นไหม ยิงเลยปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ยิงเป็ดเห็นไหมยิงเหมือนพ่อ ครับ ยิงเป็ดยิงเป็ด โอ้ยเป็ดตายยังเป็ดตายยัง เป็ดล้มแล้ว เป็ดล้มไปแล้วครับ1ตัว โอ้ยเป็ดล้มไปแล้ว2ตัว นี่ เรียบร้อยเลยนะพ่อยิง เป็ดล้มไปแล้ว2ตัวเลย น้องภูมิยิงสิ พ่อเป็ดตั้งใหม่นะ เป็ดตั้งใหม่ ตั้งไว้ใหม่ครับ ภูมิยิงซิยิงให้ล้มนะ ยิงให้เป็ดล้มนะครับ <laughs> ยิงเลยภูมิยิงเลย ยิงเหมือนพ่อเลย ยิงปิ๊บนี่ยิงเลยยิงปิ้ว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  เรียบร้อยไปหนึ่งตัว ยิงอีก ไปไปไป สองตัวเรียบร้อยเลยฮ่าเย้ ตั้งใหม่ ตั้งไว้ใหม่ ผมจะจับเป็ดตั้งไว้ใหม่ครับ ตั้งอีกตัวหนึ่ง
โอ้อีกแล้ว
อีกตัวหนึ่งตั้งไว้ลูก
ตักนี่เองสีแดง
ตั้งสองตัวภูมิยิงตั้งไว้แล้วก็ยิงเลยครับ ยิงเลย ยิงเลยครับ ยิงยิงยิงสิเป็ดภูมิยิงเป็ดล้มไหม พ่อยิงให้ดูนี่ ภูมิยิงสิลูก เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งตัว
นี่ไง
สองตัวเรียบร้อยเลย
ก็สีแล้วสีอัน
อันนี้ไหมลูก ยิงเป็ดพ่อจับเป็ดตั้งให้
ของมาบี
ตั้งให้ตั้งให้นี่ ยิงแล้วครับ ให้ล้มนะครับ ล้มไหมสองตัวเนี่ย ยิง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 เลยครับ โอ้ไปเจาะใกล้เลยเนาะ ภูมิจะเจาะใกล้ๆเหรอ <laughs> ดูน้องภูมิยิง น้องภูมิจับปืนยังไม่ค่อยเป็นครับ คุณต้องจับตรงนี้ลูก จับแบบนี้ครับจับแบบนี้ครับ มือน้องภูมิยังเล็กอยู่ครับน้องภูมิต้องจะใช้สองมือ
ก็มา
ครับ
น้ำอีกแล้วน้ำ
เดี๋ยวพ่อยิงให้ดูนี่ เรียบร้อยหนึ่งตัว
นี่
เรียบร้อยสองตัวเรียบร้อยเลยฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ย
ภูมิจับตั้งใหม่
ตัก ตัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องภูมิด้วยนะครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ
วันนี้ครับมาแล้วพ่อ
บ๊ายบาย ครับบ๊ายบายแล้วภูมิบ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับเฮ้ย
เรียกหนึ่งค่ะ